สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 ในรายวิชาวิทยาการคำนวณวันนี้ก็มาอยู่กับครูฟลุคนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนเข้ามาเรียนมาดูพร้อมกันเยอะๆนะครับ ส่วนเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลย ก่อนเรียนคุณครูมีอะไรจะบอก อย่าลืมเปิดไฟและเรียนในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นอันตรายต่อสายตาของเรานะครับเราไปเริ่มเรียนกันเลย
เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะครับคือเรื่อง การหารูปแบบของปัญหาอย่างง่ายนะครับ การหารูปแบบของปัญหาก็คือ การหารูปแบบวิธีการขั้นตอนต่างๆที่เราจะใช้ในการแก้ปัญหา ให้นักเรียนทุกคนเปิดที่หน้า 10 ของแบบฝึกหัดวิทยาการคำนวณนะครับแล้วก็ดูรูปภาพพร้อมกับฟังคำอธิบายจากคุณครูไปพร้อมกันนะครับ การแก้ปัญหาจากรูปภาพก็คือในรูปภาพรูปนี้นะครับจะเป็นรูปภาพของจิ๊กซอว์ที่เรียงสลับหมายเลขกันอยู่โดยที่ จะให้นักเรียนต่อให้เป็นรูปภาพ การแก้ปัญหาของจิ๊กซอว์บางคน อาจจะเริ่มจากอันที่1ลองวางสลับ ตาม ความเว้าความโค้งของจิ๊กซอว์ บางคนอาจจะเริ่มจากเอาเรียงทีละ อันทีละอันเป็นแถวเป็นแถวก่อน แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ช้านะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ การนำมุมมาใส่ก่อนนะครับ โดยดูจาก รอยโค้งรอยเว้าของจิ๊กซอว์นะครับ ซึ่ง การนำจิ๊กซอว์มาต่อนะครับ วิธีที่ง่ายคือวิธีที่คุณครูบอก เรานำขอบมาใส่ก่อนให้ครบ4มุมนะครับ จากนั้นดูสิครับว่ารูปภาพรูปไหนที่จะสามารถต่อกับขอบตรงนั้นไปได้ และ รูปที่ต่อจะต้องเป็นรูปที่มีส่วนนูนหรือส่วนเว้าเข้าไป ถ้าเป็นรูปที่มีส่วนเว้า เราก็หาจิ๊กซอว์ที่มีส่วนเว้ามาลองต่อดูแต่ถ้าเป็นรูปที่มีส่วนนูนออกมา เราก็ต้องหาจิ๊กซอว์ที่มีส่วนเว้าเพื่อเข้าไปต่อกันนะครับ มาเรามา ดูรูปภาพกันเลย รูปภาพนะครับจะเป็นรูปแบบนี้รูปที่ต่อเสร็จแล้วนะครับโดย ให้นักเรียนนะครับ นำเพียงหมายเลขมาเติมเท่านั้นนะครับ ตามที่โจทย์เขากำหนด มาไหนลองมาอ่านโจทย์ข้อที่1พร้อมกันกับคุณครูนะครับ นำตัวเลขใต้ภาพเติมในช่องว่างเพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ มาเรามาเริ่มทำกันเลย รูปภาพรูปแรกที่คุณครูจะมาเติมก็คือรูปที่ 8 เพราะคุณครูคิดว่ารูปมุมตรงนี้ไม่น่าจะไปอยู่ส่วนตรงกลางหรือส่วนด้านข้างอื่นได้เลย คงต้องเป็นมุมบนซ้ายแน่นอนคุณครูจะเอารูปที่ 8 มาเติมก่อน จากนั้นในรูปที่ 8 น่าจะเป็นรูปพระอาทิตย์ แล้วมันมีส่วนเว้าเข้าไป แล้วรูปไหนน่าจะเป็นรูปที่มีส่วนนูนออกมา แล้วเป็นพระอาทิตย์ได้เหมือนกัน คุณครูคิดว่าเป็นรูปที่ 1 คุณครูก็เอารูปที่ 1 มาต่อเข้าไป จากนั้นในรูปต่อไป คุณครูก็จะเอารูปภาพ จากนั้นรูปภาพรูปแรกนะครับ ที่คุณครูจะเอาใส่เข้าไป คุณครูเลือกมุมด้านบนก่อน นั่นก็คือรูปภาพรูปที่ 8 นะครับ ต่อไปคุณครูเอารูปภาพรูปที่ 9 มาใส่มุมด้านซ้ายล่างนะครับ จากนั้นมุมบนด้านขวา คุณครูเลือกรูปที่ 12 นะครับ และมุมด้านขวาล่างไม่มีรูปอื่นเลย นอกจากรูปที่ 5 รูปเดียวนะครับ ที่เป็นมุม จากนั้นเราก็สังเกตดูสิครับว่ารูปภาพรูปไหนที่มีส่วนนูนออกมาหรือส่วนเว้าเข้าไป ที่สามารถมาต่อกับรูปภาพที่เป็นมุมของเราได้ เพราะฉะนั้นให้เรียนลองลงมือทำกันเลย และคุณครูให้ดูรูปภาพของคุณครูประกอบนะครับ ใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเติมหมายเลขแล้วก็ส่งการบ้านคุณครูด้วยนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนของเราในวันนี้ ใครที่ดูไม่ทันตอนไหนสามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับ ส่วนใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามอะไรคุณครูนั้น สามารถคอมเมนต์ลงมาสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ